สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผม มาตามต่อกับเรื่องไก่ฟ้ากันสักนิดหนึ่งนะครับผมก็พอดีมีอัปเดตอีกแล้วนะครับผม สัปดาห์นี้นะครับสิ่งที่ผมเพิ่มเติมเข้ามาในเล้าไก่ฟ้านะครับก็จะเป็น ตัวขอนไม้ต่างๆนะครับเพิ่ม สิ่งนะครับเกาะนะครับเกาะ ปีนป่ายมากขึ้นนะครับอย่างที่เห็นด้านหลังนะครับตัวเมียนะครับก็กำลัง ปีนป่ายนะครับอยู่ที่ขอนไม้ ขอนใหม่ที่ผมเอามาใส่ไว้ให้นะครับ ก็รู้สึกว่าเขาก็จะชอบอยู่พอสมควรนะครับเวลาที่ช่วงกลางวันนะครับที่เขาเผลอๆหรือว่าเขายืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะไปยืนบนขอนไม้กันนะครับผม ก็เลยได้เรียนรู้อุปนิสัยอีกอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับ ของไก่ฟ้าก็คือว่าเขาจะ ชอบยืนบนขอนไม้ด้วยนะครับนอกจากบนพื้นดินแล้วนะครับ ก็ยังชอบยืนบนขอนไม้ด้วยนะครับ แล้วก็ ด้านบนผมก็เพิ่มขอนไม้ให้บินขึ้นไปเกาะได้นะครับ ก็เห็นบินขึ้นไปเดินไปเดินมานะครับไก่ฟ้าเป็นไก่เชื่องนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เข้ามาใกล้ๆนะครับ ถ้าเราเลี้ยงอยู่เป็นประจำทุกวันนะครับเขาสามารถเข้ามากินอาหารที่มือเราได้นะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับหนึ่งเรื่องราวนะครับของไม้ขอนไม้นะครับที่ใส่เนี่ยตอนนี้ผมใส่ไปทุกกรงเลยนะครับเพราะว่า ลองดูนะครับว่าจะได้ความแตกต่างอะไรบ้างนะครับ ความแรกตอนแรกนะครับตั้งใจว่าที่ใส่เนี่ยก็เพื่อ ไม่ให้ตัวผู้ตัวนี้นะครับเยลโล่นะครับเขาชอบเดินเลาะอย่างเงี้ยนะครับขณะเราทำแผงกั้นแล้วนะครับเขาก็ยังไม่วายนะครับที่จะเดินเลาะไปเลาะมานะครับ กับกรงฝั่งโน้นตลอดนะครับ ผมก็เลยใช้ขอนไม้นะครับเป็นตัวขวางไม่ให้เขาเดินได้สะดวกมากขึ้นนะครับเพราะงั้นของเดิมเนี่ยเขาจะเดินสะดวกนะครับก็เลยเอาขอนไม้ขวางไว้นะครับแต่ปรากฏว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้เพิ่มเติมก็คือว่าเขาก็ชอบขึ้นไปยืนบนขอนไม้อย่างนี้กันด้วยนะครับเห็นไหมครับ ของทุกกรงเลยนะครับเขาก็จะชอบขึ้นไปยืนบนขอนไม้กันนะครับ แล้วก็เดินไปเดินมาอย่างเงี้ยครับบนขอนไม้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีก2กรงด้วยนะครับ ในกรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็เอาขอนไม้มาใส่ไว้เหมือนกันนะครับ อย่างที่เห็นนะครับใส่แล้วก็ทำแบบ ให้เหมือนตามธรรมชาตินะครับผมวางละเกะละกะนะครับไม่เป็น ที่เป็นทางเท่าไหร่นะครับก็ ให้เขาได้ลักษณะเหมือนธรรมชาตินะครับ นี่นะครับตัวผู้โกลเด้นนะครับตัวนี้ก็ยังไข่อยู่นะครับ แล้วก็มีอัปเดตอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เพื่อนๆจำคลิปล่าสุดที่ผมลงไปได้ไหมครับที่ว่าเขาเอา เศษใบไม้นะครับใส่ด้านหลังเขานะครับก็มาคลิปนี้ก็พอจะทราบสาเหตุเบื้องต้นแล้วนะครับผม ก็คือว่า วันนี้นะครับตอนที่ผมเอาขอนไม้เข้าไปใส่ให้เขานะครับผม ก็ได้เข้าไปเดินในร้าวแล้วก็ได้จัดแจงขอนไม้ให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับผมก็ปรากฏว่าก็ไปตรงมุมเดิมนะครับตรงมุมนี้นะครับผม ก็ปรากฏว่า เขี่ยไปเขี่ยมานะครับไปเจอไข่นะครับเขาซุกไว้ประมาณ3ฟองนะครับแล้วก็เอาใบไม้กบไว้นะครับ ก็เท่ากับว่า เขาไก่ฟ้าเนี่ยเขามีนิสัยในการไข่แล้วก็กบด้วยนะครับผมเพื่ออำพรางศัตรูนะครับ กบจนมิดเลยนะครับที่ผมเห็นนะครับพอดีผมไปแหวกแหวกแล้วก็เขี่ยขอนไม้ไปเขี่ยมาก็ไปเจอว่าเห็นเปลือกไข่แวบๆขึ้นมานะครับก็สรุปว่าอ๋อเขาไอ้นี่ด้วย เขา คล้ายๆกับกบไข่ด้วยนะครับที่เห็นพฤติกรรมนะครับผม นี่นะครับเห็นไหมครับพอเอาขอนไม้ใส่นะครับจะมีทั้งเกาะข้างบนแล้วก็ขอนไม้อย่างนี้นะครับผมก็คิดว่าเขาก็น่าจะชอบอยู่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิด อย่างเงี้ยนะครับถ้าเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าถ้าเกิดเขาเกาะบนขอนไม้นะครับหางเขาก็จะไม่ค่อยลากบนพื้นดินเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิด เป็นเดินอย่างเดียวนะครับมีโอกาสที่หางก็จะลากบนพื้นดินแล้วก็ปลายหางก็จะขาดนะครับอันนี้ผมก็เลยเอาขอนไม้มาใส่ไว้ก็ ปรากฏว่าก็ได้เรียนรู้ไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเขาก็เห็นไหมครับปลายหางไม่สัมผัสดินนะครับก็ทำให้หางอาจจะไม่ขาดไม่หลุดร่วงง่ายนะครับผม นี่นะครับเขาก็ชอบนะครับผมใส่ขอนไม้อยากให้ดูตัวนี้นะครับตัวนี้เดินบนขอนไม้กระโดดกันไปมาเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เขาก็ชอบนะครับเดี๋ยวให้ดู2ตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ นอนยืนอยู่บนขอนไม้นะครับนี่ก็ในเวลาว่างๆของเขานะครับเขาก็ จะยืนอยู่บนขอนไม้กันอย่างเงี้ยเลยนะครับเห็นไหมครับตัวล่างก็ยืนบนขอนไม้นะครับ ส่วนตัวเมียข้างบนก็ยืนบนขอนไม้เดินไปเดินมาบนขอนไม้ ทำได้เหมือนนกเลยนะครับความจริงแล้วเหมือนนกมากกว่าเหมือนไก่นะครับ บางคนถึงเรียกว่านกนะครับผมเวลาเราซื้อขายบางคนเขาจะเรียกว่านกนะครับไม่ได้เรียกว่าไก่ฟ้านะครับ เนี่ยนะครับ ตอนถ้าเรา ยังไม่มีขอนไม้เขาก็จะยืนอยู่บนไม้ปกติยืนบนพื้นปกตินะครับเราก็ไม่ได้สังเกตอะไรไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ แต่พอเราเอาขอนไม้ใส่เข้าไปเห็นไหมครับเขาไปยืนบนขอนไม้นะครับเวลายืนไซส์ขนหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นความชอบของเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกกรงหนึ่งนะครับผม เขามีความเก่งกาจนะครับ เห็นไหมครับ สามารถกระโดดข้ามกันไปมา เดินบนกิ่งไม้ได้เหมือนเดินบนพื้นดินเลยนะครับ ไม่เหมือนเดินบนกิ่งไม้เลยนะครับ มีความคล่องแคล่วนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกกรงหนึ่งเลยดีกว่านะครับ กรงนี้ก็เป็นอีกกรงหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้เอาขอนไม้มาใส่ไว้เหมือนกันนะครับ แต่กรงนี้ขอนไม้อาจจะยังไม่ได้เหมือน เยอะเหมือน2กรงที่แล้วนะครับ ก็คือมีพาดข้างบนเพิ่มเติมนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ มีข้างล่างใส่ขอนหนึ่งเดี๋ยวว่าจะหามาเพิ่มอยู่นะครับกำลัง คิดว่าจะเอาจากตรงไหนนะครับผม ก็ มาอัปเดตนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้นี่นะครับ เป็นวันที่ วันนี้เดือนเมษายนนะครับ วันนี้วันที่3นะครับ เมษายนนะครับ2565นะครับ ก็ปรากฏว่า เมื่อเช้านี้เองนะครับ อุณหภูมิที่บ้านนะครับ จากเมื่อวานร้อนๆนะครับ อุณหภูมิ ลดลงไปถึง10กว่าองศานะครับ10กว่าองศาก็คือเหลือแค่18องศานะครับ จากวันก่อน36องศานะครับ34 35คือจู่ๆก็อากาศหนาวขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับ งงมากเลยนะครับผมหนาวและที่สำคัญนะครับ ฝนตกด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะมาดูว่า ไก่ฟ้าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับอากาศที่แปรปรวนขนาดนี้นะครับ เราไม่เคยเจอนะครับ หน้าร้อนเดือนเมษายนนะครับ อากาศหนาวอุณหภูมิ10กว่าองศานะครับ แถมยังมีฝนตกอีกด้วยนะครับผม ก็ต้องเป็นห่วงไก่อยู่เหมือนกันนะครับ ในหลายๆสายพันธุ์นะครับ เนี่ยนะครับ ขึ้นมาเกาะเห็นไหมครับ สวยงามเลยยิ่งพออยู่บนขอนไม้อย่างนี้นะครับ ดูสวยเลยนะครับ ก็ยังไงก็คลิปนี้ก็คงจะอัปเดตกัน แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมยังไงก็ ขอฝากกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ การกด Subscribe เนี่ย ถือว่าเป็นการให้กำลังใจที่ดีนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยก็จะรู้ว่ามีคนสนใจในเรื่องที่ผมทำนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ